คุณผู้ชมคะปัญหาใหญ่ในเวลานี้ที่ต้องติดตามเลยคือปัญหาเรื่องของเอลนิโญนะคะที่มีภัยแล้งที่อาจจะยาวนานมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะผลกระทบเริ่มเห็นมากแล้วนะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพมหานครจะมีฝนตกอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าบางพื้นที่บางจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครตอนนี้กำลังเจอปัญหาน้ำเค็มรุกด้วยค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำการเกษตรมีรายงานมาว่าต้องใช้เครื่องมือในการวัดระดับน้ำเค็มวัดน้ำกันทุกวันเลยนะคะภาวะแบบนี้ค่ะเป็นภาวะโลกรวนด้วยนะคะก่อนหน้านี้หลายพื้นที่อาจจะเจอกับภาวะน้ำเค็มรุกอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะแต่ว่ารอบนี้ยาวนานมาถึง เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะยิ่งไปกว่านี้นะคะมีการประเมินด้วยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรากำลังเข้าสู่ภาวะเอลนิโญหรือว่าน้ำน้อยค่ะนักวิทยาศาสตร์สหรัฐนะคะได้ประเมินด้วยว่าเอลนิโญเวลานี้มีแนวโน้มที่จะเป็นบิ๊กเอลนิโญค่ะหรือว่ามีภัยแล้งมีความแห้งแล้งที่ค่อนข้างหนักและยาวนานมีผลต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอาจจะทำให้ปีหน้าค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิผิวโลกเพิ่มขึ้นทะลุ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะดูรายละเอียดเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะถ้าเราย้อนไปดูสถิติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเอลนิโญครั้งใหญ่รุนแรงทำให้ปีนั้นอากาศร้อนค่ะทำลายสถิติโลกนะคะองค์การอาหารและเกษตรกรรมแห่งสหประชาชาติได้ประเมินว่ามันทำให้เกิดภาวะอดอยากในแอฟริกามีผู้คนมากกว่า หกสิบ ล้านคนขาดแคลนทั้งน้ำอาหารเกิดการแพร่เชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆหลายชนิดนะคะอย่างเช่นในสหรัฐค่ะในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าเอลนิโญยังทำให้อากาศร้อนจัดด้วยย่อมส่งผลกระทบถึงภาคพลังงานกระแสไฟฟ้าที่อาจจะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะคะ มองที่ประเทศไทยต่อค่ะนักวิชาการด้านภัยพิบัติคาดการณ์เลยว่าไทยจะเลี่ยงเอลนิโญที่ต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ปี หกหก ลากยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเจอกับภาวะภัยแล้งค่ะถ้าเราจัดการไม่ดีจะส่งผลกระทบไม่เฉพาะแค่ภาคการเกษตรเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจความยากจนและปัญหาหนี้สินตามมาด้วยนะคะ เราไม่เคยนิ่งนอนใจนะคะว่าไทยอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยหรือว่าเรียกกันว่าชัยภูมิดีถึงจะมีภาวะโลกร้อนอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักแต่พอเอาเข้าจริงๆค่ะคุณผู้ชมจากดัชนีความเสี่ยงต่อความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกซึ่งจัดทำโดยองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรเขาวิเคราะห์แบบนี้นะคะว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาไทยเองติดอันดับ สิบ อันดับแรกของประเทศที่ได้รับผลกระทบสูงที่สุดสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทเอ่อขออภัยนะคะ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือมากกว่า สองจุดแปด แสนล้านบาทค่ะถ้าเทียบกับงบประมาณปี หกหก ก็ต้องถือว่านี่อาจจะเป็นงบประมาณของหลายๆกระทรวงที่นำมารวมกันได้เลยนะคะ